เดินหน้าขยายเมืองร้าง รัฐบาลจีนไม่ยอมแพ้ การก่อสร้างตึกอพาร์ตเมนต์ใหม่ในเมือง Chenggong ยังคงเป็นไปอย่างต่อเนื่อง แม้ว่ามันกำลังจะกลายเป็นเมืองร้างที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย Chenggong อยู่ห่างออกไปราว ยี่สิบ กิโลเมตรทางตะวันออกเฉียงใต้ของ Kumming และมีประชากรราว สามแสน ราย ตามแผนเมืองใหม่ที่สร้างขึ้นในปี สองพันสาม เมืองแห่งนี้ควรจะมีประชากรราว หนึ่ง ล้านคนในปี สองพันยี่สิบ แต่ประชาชนต่างก็ปฏิเสธที่จะย้ายเข้ามา เนื่องจากสิ่งอำนวยความสะดวกมีจำกัด และระบบการขนส่งสาธารณะไม่ดีพอ แม้ว่าเมืองแห่งนี้จะไม่สามารถดึงดูดผู้อยู่อาศัยใหม่ๆได้ รัฐบาลแห่งชาติก็ยังคงตั้งหน้าตั้งตาสร้างอพาร์ตเมนต์และคอนโดมิเนียมสุดหรูเพิ่มเติมต่อไป เมืองนี้มีลักษณะคล้ายฉากจากภาพยนตร์ twenty-eight Days Later หากรัฐบาลจีนเคยเล่น SimCity ด้วย cheat code ในชีวิตจริง ทุกอย่างก็จะดูเป็นแบบนี้แหละ คุณรู้สึกอย่างไรที่รัฐบาลจีนยังคงเดินหน้าสร้างเมืองร้างต่อไป อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ